สวัสดีครับ วันนี้พามาชมจิโกอเมริกันเข้าใหม่ของทางร้านเรานะครับ Harley Davidson 48 รถจดทะเบียนปี 2013 นะครับ ตอนนี้วิ่งมาแล้ว 8,300 กว่ากิโลนะครับ คันนี้เป็น 1HD นะครับ เป็นสเปค US นะครับ รถสวยเลย มีของแต่งเพียบเลยนะครับ เริ่มจากคันนี้ได้ท่อ Vance and Hines Short Shot นะครับ สีดำ รถสภาพสวยไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ คันนี้ได้ทะเบียนเลขสวย 33 ไปด้วยนะครับ คันนี้เจ้าของดูแลรักษามาอย่างดี มีกล้องแต่งด้วยนะครับ เป็นกรองอากาศแต่ง ชุดพักเท้าแต่งนะครับ ของแต่งมีหลายรายการเลย คันนี้มีกันล้มแกนล้อหน้าแต่งนะครับของ Rough Craft ชิ้นนี้นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ดูแลรักษาอย่างดี รถวิ่งน้อยมากนะครับ สายจอด ดูแลรักษาอย่างดีจริงๆ ตัวรถสภาพใหม่มากนะครับ มีฝาปิดเครื่องแต่งด้วยนะครับ มีกระเป๋าข้างแต่ง ย้ายจุดติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ มีไฟท้ายแต่ง คันนี้มีฝาถังน้ำมันแต่งของ Rough Craft ด้วยนะครับ เบาะแต่งด้วย เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูสักหน่อยนะครับคันนี้ เสียงของท่อ Vance and Hines ก็จะดิบโหดแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติม ได้ในเว็บไซต์ kpprosuperbike.com หรือว่า Facebook IG Line ของทางร้านเรานะครับ KP Pro Superbike ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วครับ โทรเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ Channel YouTube ของร้านเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ